เทียบกับทุกปีแล้ว ปีก่อนเนี่ยเฉลี่ยต่อไร่นี้ได้กี่ตันครับ
ที่ไม่ใช้
ที่ไม่ได้ใช้ครับ
ประมาณ4 ตัน
4 ตันเท่าที่เคยทำมาคือสูงสุด4 ตัน
ครับ
จากที่พี่ดูหัวแล้วก็ความดกความยาวความใหญ่ตอนนี้พี่ประเมินไว้สักไร่ละกี่ตันดีครับ
ตอนนี้นะตอนที่ใช้แล้วเนี่ยผมว่าประมาณ6
ครับ ครับ
ตันครับ
6 ตันขึ้นอย่างน้อยเลย
ครับ ครับอย่างน้อย
ถือว่าคุ้มค่ากับที่พี่ซื้อมาไหมครับ
คุ้มค่าครับ
สวัสดีครับพี่สายันครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนมันของพี่สายันตำบลแก่งผักกูดอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีครับ หลังจากที่ใช้แมกมากับลาวามาฉีดมันเนี่ยเอาแบบตรงไปตรงมาเลยคุณพี่เป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ดีกว่าเก่าเยอะ
ดีกว่าเก่าเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ที่ไม่ใช้อะมันไม่ดก
อ๋อไม่ใช้ไม่ดกครับผมหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ มันดกครับหัว2 ชั้นเลยนะครับ
หัวสองชั้นเลย
มันดกครับ หัวใหญ่ด้วยครับหัวใหญ่หัวยาว
หัวใหญ่ ใหญ่ยาวแล้วก็ดก
ครับดกด้วย ครับ
ครับผม มันของพี่เป็นพันธุ์อะไรครับ
มันแค่ขาวครับ
พันธุ์แขกขาว อายุมันตอนนี้อายุกี่เดือนครับผม
8 เดือนครับ
8 เดือน
ครับ
ครบกำหนดขุดหรือยังครับ
ยังไม่ครบครับ
8 เดือนปกติมันต้องขุดตอนอายุกี่เดือนฮะ
10 เดือนขึ้นไปครับ
10 เดือน
ครับ
ตอนนี้คืออายุมันแค่8 เดือนแต่ที่ทุกท่านเห็นตอนนี้คือหัวมันใหญ่มาก
มัน
ครับเจ้าของไม่เคยดู
เจ้าของไม่ดูเลยไม่ได้มาดูนี่คนอื่นเขาดู
ผ่านไปผ่านมาก็ลงมาคุยหมดผมก็ได้
ลงมาคุยดูแล้วก็ไปพูดให้ฟังบอกโอ้หัวใหญ่จังวะ
เขา เห็นอะไรทำไมถึงลงมาดูเพราะอะไรฮะ
ก็ไม่รู้ยังไงก็เห็นต้นมันดีหรือว่ายังไงผม
เห็นต้นมันสมบูรณ์
ครับ
ก็อยากดูหัว
อยาก
มาคุยดูหัวแล้วเขาพูดว่าไงบ้างพี่
เขาพูดว่าโอ้หัวดีจังเลยหัวดีจังว่าแล้วก็หลานที่มันถ่ายให้ดูอ่ะ
ครับ ครับอ๋อหลานมาแอบดูเหมือนกัน
หลานมันมาเก็บแฮมันจ้างมาเก็บสายน้ำหยดเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันถ่ายไปมันควัดเป็นแถวเลย ถ่ายไปให้ดูบอก อะไรครับเขารักมันเนอะบอถ่ายให้ดู
ครับ
ถ่ายให้ดูงั้นบอกเอาให้ดูเป็นแถวเลยมันทำอ่ะโอ้โหข้างล่างมีไหมเนี่ยมีข้างล่างมีอีก
มีหลายชั้นเลย
ชั้นหนึ่ง โอ้
เห็นแล้วเป็นไงตอนนั้นยังไม่เห็นตัวจริง
ไม่เห็นตัวจริงก็ภูมิใจอยู่เพราะว่า
ภูมิใจครับ
คงไม่โกหกหรอกหลาน
แล้วพอวันนี้มาเห็นเพิ่งมาขุดเห็น
โอ้โห เนาะ
เองกับมือนี่เป็นไงบ้าง
ยิ่งภูมิใจยิ่งดีใจเลยเนี่ย
โอ้ดีใจหนักกว่าเดิมอีก
ลงทุนไปหน่อยเดียว
หน่อยเดียว
ลงทุนหน่อยเดียว
ตอนซื้อมานี่ซื้อชุดไหนมาพี่
คือชุดเล็กขี่ได้4 ครั้งอ่ะ8 ไร่4 ครั้งอ่ะ
8 ไร่4 ครั้ง
ครับผม
ชุดเดียวนี่คือจบเลย
จบเลยครับ
แล้วใส่อะไรบ้างไหมฮะปุ๋ยรองพื้น
ไม่ใส่ใส่แค่นี้เลยครับ
ใส่แค่แมกมากับลาวา
เราแมกมากับลาวาครับผม
ครับ
ไม่ได้ใส่รองพื้นเลย
แล้วพวกยาฆ่าแมลงนี่เป็นไงบ้างครับ
ยาแมลงใส่ด้วยครับเป็นบางครั้งที่มันมีเพี้ยมีอะไรลงมา
เจอเพี้ยอะไรบ้างของพี่
เพี้ยไฟครับ เพี้ยไฟกับเพี้ยแป้ง
ก็เอา เพี้ยไฟเพี้ยแป้งเอาแมกมาลาวาผสมกับ
ยาฆ่าแมลง
ยาเพี้ย
ครับฆ่าเพี้ย
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอ่ะเพี้ยไม่มีเลยครับ
เพี้ยไม่มีด้วย
ไม่มีครับไม่มี
ปกติมันนี่มันเจอปัญหาโรคอะไรบ้างฮะ
คือเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟ
เพี้ยอ่อนเพี้ยไฟ
ไรแดง
ไรแดงสารพัดเพี้ยเหมือนกัน
ครับผม ครับสารพัดเพี้ยเลย
คือถ้าเพี้ยลงเนี่ยหัวมันจะโตไหมฮะ
ไม่โตครับ
ไม่โตเพราะว่า
ไม่โตเพราะมันกินใบน้ำเลี้ยงใบหมดเลยครับ
โอ้มันดูดน้ำเลี้ยงใบ
ดูน้ำเลี้ยงหมดครับครับประทับใจมากเลยครับ
โอเค
ที่เคยทำมา
ครับ คือดีกว่าทุกครั้งที่เคยทำมา
ครับ
ครับผม